วันนี้นะครับผมดรภูมิพัฒน์นะครับ จะมาพูดการบริหารจัดการน้ำท่วมกรุงเทพ ให้ได้ผล ทั้งระยะสั้นระยะยาวอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ ทีนี้เราต้องมารู้ก่อนว่า น้ำที่จะท่วมกรุงเทพเนี่ย เกิดอยู่สามส่วนหลักๆคือ น้ำเหนือ น้ำหนุน และก็น้ำฝน วิธีการก็คือว่า สมมุติว่าให้กรุงเทพเป็นบ้านหลังหนึ่ง แล้วเราทำเขื่อนล้อมรอบกรุงเทพเลย นะครับ ต่อจากนั้นเนี่ย เราล้อมรอบกรุงเทพจนกระทั่งถึงชายฝั่งทะเลแถวบางขุนเทียนแล้วก็ปากอ่าว นะครับแล้วก็มี ประตูปิดเปิดน้ำมีเช็ควาล์วคอยดูระดับน้ำ ผลต่างของระดับน้ำ ในกทมกับ น้ำทะเล วันใดที่น้ำทะเลต่ำแล้วก็โฟทิ้งวันใดที่น้ำทะเลสูงแล้วก็ปิดประตูเขื่อนแล้วก็สูบน้ำออกโดยใช้เครื่องสูบน้ำขนาดยักษ์เลย สูบวันหนึ่งได้เป็นล้านล้านลิตรเลยล้านล้านลูกบาศก์เมตรเลย ไอ้ล้านล้านลูกบาศก์ลิตรเลยนะครับ ทีนี้ ในส่วนของน้ำหนุนหรือน้ำเหนือก็แล้วแต่มันก็จะไม่ท่วมกรุงเทพเพราะเรามีประตูกันไว้แล้วเราเราบล็อกไว้หมดแล้ว แต่ในส่วนของน้ำฝนตอนนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปกังวลเลยครับเพราะสมัยนี้เนี่ยเทคโนโลยีเนี่ย จากกรมอุตุวิทยาเนี่ย มันสามารถพยากรณ์ล่วงหน้าเลยว่าฝนเนี่ย จะตกเมื่อไหร่วันเวลาอะไรและปริมาณเนี่ยโดยเท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย ในส่วนของผู้ว่ากทมเนี่ย จะต้องเตรียมอะไรได้บ้าง นะครับ หนึ่ง ขยายปากท่อเห็นไหมครับปากท่อที่จะลงไอ้ไอ้บ่อ บ่อพักเนี่ย บนฟุตบาทเนี่ยขยายให้มันกว้างเท่ากับบ่อพักเลย นะครับให้น้ำเนี่ยมันโฟลงเร็วนะครับ แล้วก็ต้องดูด้วยเครื่องสูบน้ำที่มีอยู่เนี่ย ต้องใช้ได้ทุกตัว นะครับ สองก็คือการลอกท่อทุกวัน ลอกท่อทุกวันเลย รู้ว่ารู้ว่าฝนจะมาลอกลอกทุกวันทุกวันทุกวันจำได้ไหมครับสมัยจำลองศรีเมืองนะครับ ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรสูงลอกท่อทุกวัน น้ำก็ น้ำที่ขังบนพื้นถนนก็ลงได้เร็วนะครับอย่างนี้ครับแล้วเราก็ใช้นอกจากใช้ ลอกท่อทุกวันก็จะใช้ไอ้รถเขาเรียกว่า Combined Jet and Vacuum Dumper สูบดูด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 สิ่งปฏิกูลและล้างท่อไปเลยในตัวแล้วก็ทำงานกับร่วมกับกรมราชทัณฑ์นะครับ ต่อไปในในพวกลำคลองเนี่ย เราก็จะต้องให้เก็บผักตบชวาให้เกลี้ยงเลยไอ้สิ่งอะไรก็ที่เป็นกีดขวางทางน้ำเนี่ยเอาออกให้หมดเลยแล้วก็มีเรือเรือดูด ตะกอนใต้น้ำนะครับแล้วก็เก็บผักตบชวาเอาให้เกลี้ยงเลยเพื่อให้น้ำเนี่ยมันโฟลได้ตลอด ส่วน เวลาฝนตกเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะมี บ้านหรือพื้นที่เนี่ยที่จะน้ำท่วมซ้ำซากอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าอะไรคือมันต่ำกว่าเขา ไอ้ที่อื่นๆมันก็จะไหลลงมาที่นี่ไอ้ที่มันต่ำกว่าเขาที่สุดมันก็จะไหลมาลงมาที่นี่มันจะระบายช้าเขามันระบายก็จริงแต่มันจะขังนานกว่าเขา ทำยังไง ก็คือในบริเวณนั้นเนี่ยเราก็ทำแก้มลิงเนี่ยเป็นหลุมหลุมหลุมไว้นะครับพอถึงเวลาน้ำท่วมปุ๊บก็สูบน้ำเนี่ยลงแก้มลิงเพื่อลดความเดือดร้อนของเขานะครับแต่หลังจากที่เมื่อถ้าเราระบายหรือพร่องน้ำได้ดีแล้วเนี่ยมันจะแก้ได้ระยะยาวนะครับแล้วก็เร็วขึ้น ต่อมาผู้ว่าต้องทำยังไงอีก ประสานมูลนิธิ จิตอาสาหรือเจ้าหน้าที่สำนักงานเขต ให้ อยู่ใกล้พื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังตลอดเวลาเพื่อว่าอะไร เวลารถของประชาชนที่มาแล้วเสียก็จะได้ช่วยกันเข็นช่วยกันสตาร์ทช่วยกันอะไรเนี่ยเพื่อให้รถเนี่ยมันไม่กีดขวางทางจราจรเพราะสังเกตเห็นไหมฝนตกที่ใดรถติดทุกทีรถเสียมั่งน้ำท่วมมันก็มันก็ชะลอช้าไอ้น้ำท่วมรถก็ไม่ไปก็มาเบี่ยงเบี่ยงเบี่ยงมาไอ้ที่ที่ถนนที่น้ำไม่ท่วมบางคันไปไม่ได้ท่วมก็ดับ นี่แหละครับ มูลนิธิอาสาและก็เจ้าหน้าที่เทศกิจต้องมาช่วยกันนะครับเสร็จแล้วที่ที่สำคัญก็คือว่าไอ้ตรงบริเวณนั้นน่ะเราต้องมีรถ แท้งน้ำเนี่ยขนาดใหญ่ๆรถบรรทุกน้ำขนาดใหญ่ๆมีเครื่องสูบน้ำอยู่น้ำท่วมอันนี้ก็ดูดเลยใส่ใส่ถังตัวเองสองสามหมื่นลิตรก็ถ่ายดูดดูดเลยแล้วไปปล่อยทิ้งไว้ในแก้มลิงที่ตัวเองทำไว้คันใหม่มาดูดไปเรื่อยๆดูดไปเรื่อยๆทำอย่างนี้ไปเรื่อยคือเป็นการเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ให้ประชาชนเดือดร้อนเดือดร้อนน้อยที่สุด สุดท้ายก็คือขอความร่วมมือกับหน่วยงานราชการทั้งหมดเลยและและรวมทั้งเอกชนด้วยว่าในชั่วโมงหลังเลิกงานอะไรหรืออะไรตอนเนี้ย ชะลอชะลอการกลับบ้านพร้อมกันได้ไหมโดยมากสังเกตไหมพอ